เมื่อช่วงเช้าวันที่ 18 ตุลาคม ที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวง พัทยาใต้ ได้มีพิธีทำบุญตักบาตรเทโว ประจำปี 2567 โดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมาก อาทิ นายบรรจง บัณฑูรประยุกต์ รองประธานสภาเมืองพัทยา นายพุทธิธร แสงอุไร สมาชิกสภาเมืองพัทยา นายสุรัตน์ เมฆวรากุล ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบางละมุง และไวยาวัจกรวัดชัยมงคลพระอารามหลวง นายมานะ ยาประคำ ประธานสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา เป็นต้น สำหรับการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล โดยจะจัดขึ้นหลังวันออกพรรษา ซึ่งตรงกับวันศุกร์แรม 1 ค่ำ เดือน 11 โดยเป็นการนำข้าวต้มมัด หรือลูกโยน มาร่วมตักบาตรเทโว โดยพระสงฆ์จะรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน ที่นำข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวต้มมัด ลูกโยน มาทำบุญตักบาตรในวันออกพรรษา ซึ่งหลังจากการตักบาตรเทโวเป็นที่เรียบร้อย ทางวัดก็จะมีการรวบรวมและคัดแยก ให้ประชาชนมานำไปรับประทาน โดยประชาชนก็จะร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา เพื่อนำรายได้เข้าบำรุงวัดต่อไป
ตาของโยมนี่ก็จะต่างกัน บอกกล่าวกัน ปัจจัยที่เครื่องอาศัย มีสี่อย่าง ดี วันนี้ก็ มันก็ไม่รู้หมายปลายทางได้ โดยที่เราไม่ร้อนอะไรของนี่อะไร อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นก็เรียกว่าอนุโลมจงเลือกเอาส่วนที่ ดีเขามีอยู่ประโยชน์
โยมทั้งหลายนะครับ อภิปูชยามะ เนนะสหปัญจศีนะสห ปัญจศีลายาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตตังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิคัจฉามิ
ตติย
สรณะคัมนัง เวรมณี
ปะปะทังสัมมาทิยามิกานา
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.